สวัสดีครับวันนี้มาข้อสอบสพฐข้อที่สองนะครับ ชมรมคณิตศาสตร์ของโรงเรียนแห่งหนึ่งมีสมาชิกชาย สามสิบเจ็ด คน และสมาชิกหญิง ยี่สิบห้า คน ถ้าในทุกๆสัปดาห์มีสมาชิกชายเพิ่มขึ้น หก คน และสมาชิกหญิงเพิ่มขึ้น แปด คน และจำนวนสมาชิกชายและสมาชิกหญิงจะเท่ากันเมื่อเวลาผ่านไปกี่สัปดาห์ โอเค เราจะตั้งให้สัปดาห์หรือว่าคำตอบเป็น A นะครับ เราก็มาทำสมการกัน ก็คือ สามสิบเจ็ด บวก หก เอ เพราะว่า หนึ่งสัปดาห์มีสมาชิกเพิ่มขึ้น หก คน แล้วก็เอา หก มาคูณกับจำนวนสัปดาห์เราก็จะได้จำนวนที่เพิ่มขึ้นมา แล้วของผู้หญิงก็จะเป็น ยี่สิบห้า บวกกับ แปด เอ ทีนี้เราก็มาทำสมการย้ายข้าง เอา สามสิบเจ็ด มาลบ ยี่สิบห้า ก็จะได้ สิบสอง แล้วก็ แปด เอ ลบ หก เอ ก็จะได้ สอง เอ เราก็จะได้ค่า a มาเท่ากับ หก คำตอบก็คือ หก นะครับ ข้อนี้ถ้าไม่ใครไม่ทันย้อนกลับไปดูแล้วพอดได้ครับ ส่วนถ้าใครไม่ได้สมการก็ลองไปดูคลิปวิดีโอสมการตาม YouTube นะครับ